ตัวเลยเหรอฮะไปใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐบ้างจะได้ปรับปรุงการบริการเหมือนคุณชัชชาติทำ น่าสนใจครับ โรงพยาบาลต่างจังหวัดนี่แหละครับไม่ต้องปลอมตัวนะแต่ว่าอย่าไปบอกว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ ปลอมตัวก็ได้คือแต่งตัวให้มันดูธรรมดาหน่อยอย่าใส่สูทกระเลิกเดินกันทีเป็นแบบมาเป็นกองทัพกันแบบ 10-20 คนแล้วคนแตกตื่น ลองใส่แต่งตัวธรรมดาใส่เสื้อยืดใส่แว่นปลอมแว่นหน่อยมีหมวกใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปเดินใช้บริการไปเดินดูก็ได้ฮะไปเดินดูคุยชาวบ้านที่มันนั่งรอไปเดินเที่ยวตามวอร์ดตามอะไรต่างๆโรงพยาบาลต่างจังหวัดนี่น่าสงสารผมเคยไป พาชาวบ้านไปรักษาไปอะไร เตียงก็นอนไปนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยญาติพี่น้องก็นอนอยู่ข้างเตียงเนี่ยนอนกันที่พื้นนะบางทีก็ไปนอนที่ริมระเบียงมันไม่มีที่พักมันแน่นจริงๆฮะ นะครับการลงทุนด้านสาธารณสุขสำคัญมากเลยฮะสถานที่บุคลากรทั้งระบบละฮะต้องปรับปรุงกันครั้งใหญ่ เห็นใจฮะบุคลากรทางการแพทย์เวลาไปบ่นว่าเนี่ยหมอพยาบาลพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ย โอ้โหงานเขาเยอะจริงๆฮะ ความกดดันในการทำงานนี่สาหัสมาก สาหัสจริงๆฮะงานหนักมากนะฮะมีเวลาหมอมีเวลาประมาณ3นาทีในการตรวจคนไข้ น้อยมากกว่าจะวิเคราะห์วินิจฉัยอะไรได้ นะครับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรทั้งหลายเป็นเรื่องใหญ่นะทั้งระบบนะแล้วมันอาจจะต้องทำเป็นก็เรียกอะไรเป็นทางการแพทย์แบบเชิงรุกอะสาธารณสุขเชิงรุกก็ต้องไปทำ คือไปวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นสาเหตุการเจ็บป่วยแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองให้ได้ดีที่สุด นะครับดึงระบบครอบครัวมาช่วยดูแลอะไรเงี้ยมันจะได้ลดงานของระบบโรงพยาบาลลง นะครับแต่เข้าใจว่ารัฐก็พยายามทำกันอยู่นะแต่ว่ามันยังทำกันไม่เต็มที่อ่ะการรณรงค์อะไรในทีวีดูที่ทีวีเดี๋ยวนี้มันการรณรงค์อะไรพวกนี้มันน้อยอ่ะมันไม่พูดเรื่องพวกนี้กันจริงๆมันควรจะเป็นหลักการพื้นฐานมันน่าจะเรียนจะสอนจะคุยกันเรื่องแบบนี้นะกลายเป็นวาระเรื่องสุขภาพอ่ะเวลาคุณป่วยขึ้นมานี่มันโคตรจริงเลย การเจ็บป่วยนี่มันจริงมาก มันจริงอ่ะ นะมันจริงกว่าไอ้เรื่องที่มาคุยเรื่องการเมืองอะไรแบบนี้เยอะ เวลาคุณป่วยขึ้นมาทีนะโอ้โห มันถึงตัวจิตวิญญาณ นะครับเรื่องใหญ่มากนะผม เปลี่ยนดีไหมเอาคุณชัชชาติไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไหมตอนนี้ top form มากนะคุณชัชชาตินะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ ไปแอบขึ้นรถไฟ ชั้น3นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกในรายการหลายครั้งแล้วในบรรดารัฐมนตรีทั้งหมดเลยที่ performance ดีแล้วก็ เล่นประเด็นดีอ่ะคือทำงานดีอ่ะทำงานแล้วเป็นภาพลักษณ์ดีได้ใจประชาชน รัฐมนตรีชัชชาติครับ ดีจริงๆนะมือไม่ตกแล้วเล่นต่อเนื่องกันนะครับขึ้นเรือไปขึ้นรถเมล์นี่ขึ้นรถไฟ แล้วก็เริ่มนะแล้วก็เรียกผู้ประกอบการมันก่อนไปทำโพลใช่ไหมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมนี่แหละ ปฏิรูป ดึงประชาชนมามีส่วนร่วมในการโหวตว่ารถเมล์สายไหนมีปัญหาที่สุดบริการแย่ที่สุดพอประชาชนระดมความเห็นมาบอกโอ้เป็น หมายเลขนี้นี่ก็ไปเรียกผู้ประกอบไปขึ้นรถเมล์ก่อน ไปขึ้นรถเมล์สายนั้นเลยลองดูแล้วก็คุยกับกระเป๋า รถเมล์ไม่มีขบวนนะแอบขึ้นไปฮะอาจจะมีผู้ช่วยสักคนนึง นะครับคนสองคนหลังจากนั้นก็ไปเนียนฮะไม่ใส่สูทแต่งตัวธรรมดามากเลย แกเป็นคนแบบนี้ฮะติดดินนะตอนผมไปเจอกันที่สบพตอนดอนเมืองผมไม่รู้แกเป็นรัฐมนตรีนะพูดตรงๆนะผมไม่รู้แกคุยกันไม่รู้กี่รอบเนี่ยผมไม่เคยรู้ว่าแกเป็นรัฐมนตรี มารู้อีกทีแกเป็นรัฐมนตรีแกเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้วผมถึงรู้พอไปเปลี่ยนตำแหน่งแต่รัฐมนตรีช่วยเป็นว่าการอ้าวคนนี้เองเหรอ ผมไม่รู้ละแกเหมือนผู้คนทำงานจริงๆฮะผมคิดว่าเป็นทีมงานเป็นข้าราชการหรือเป็นทีมงานรัฐมนตรีที่แบบลงมาแตะพื้นนั่งดูเดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้นะคุยกับผู้คนแล้วก็คอยแก้ปัญหา นะครับ คุณนัท สรุปแล้วหน้ากากวี ในเพจกับกองทัพประชาชนที่สวนลุมเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่ครับ ยังไงดี คือเขามีมวลชนปะปนกัน นะครับจะบอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันไหมไม่ใช่กลุ่มเดียวกันแต่ว่าเขาเป็นแนวร่วมกัน นะครับเป็นแนวร่วมกัน คุณรัช ถ้า หากนาฬิกาที่สภาราคาแพงไปราคาเท่าไหร่จึงเหมาะสมไอ้ข่าวเรื่อง นาฬิกา 75,000 บาทที่สภาที่ รองเลขาสภาออกมา ชี้แจงเนี่ยพูดตรงๆนะฟังไม่ขึ้นน่ะ 75,000 มันแพงมากแล้วมาอ้างว่ามันเชื่อมโยงกับระบบดาวเทียมนี่คุณจะมาหลอกกัน โทรศัพท์มือถือผมก็เชื่อมดาวเทียมทั้งนั้นแหละไอ้แค่เวลาก็คือเชื่อมพิกัด GPS น่ะ มันไม่ใช่ต่ออินเทอร์เน็ต2ทางนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่มีอะไรต้องส่งข้อมูลไปนะมันแค่รับสัญญาณดาวเทียม GPS อุปกรณ์ตัวไม่กี่พันบาทน่ะ มันก็รับสัญญาณ GPS เหมือนกันแหละดาวเทียมเหมือนกัน พูดคือพยายามจะดิ้นน่ะ ราคาแพงมากครับไม่เหมาะสมฮะ75,000 บาทซื้อไม่ต้อง200เครื่องจะบ้าเลย นะครับ อันนี้เป็นปัญหานะต้องวิจารณ์ฮะเอาให้หนักเลยฮะเอาให้หนัก นะครับผมรับไม่ได้ฮะ ถามว่าราคาเท่าไหร่เหมาะสมเหรอฮะคือถามจริงๆคุณจะมีนาฬิกาที 200-300 เรือนไปทำไมแล้วผมนึกไม่ออก อ่ะ อย่างในสตูดิโอเนี่ยไม่มีนาฬิกานะครับเนี่ยผมมองพยายามมองไม่เห็นนาฬิกาก็อยู่ในข้อมือฮะอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ยังต้องมีนาฬิกาเลยตรงกลางอีกเลยฮะ เอาถามจริงๆมันมีความจำเป็นไหม ถ้าไม่มีถ้ามีอ่ะมันจำเป็นต้องมีนาฬิกาบ้างเป็นมันได้ดูนาฬิกาแหมผมนึกไม่ออกใครไม่มีนาฬิกานะ เดี๋ยวนี้ผมมีเพื่อนบางคนไม่มีนาฬิกาแขวนเขาไม่ใส่นาฬิกาก็รำคาญเขาบอกว่าเขาไม่ต้องมีนาฬิกาก็ได้เพราะเขามีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือมันก็มีนาฬิกา ไอความสำคัญมันน้อยลงมากแล้วฮะ แต่ถ้าจะมีอะ คาซิโอก็ได้ครับ โนไอ อะไรนะไซโก้ก็ได้อะ ราคาเรือนนึงก็ตกประมาณ 2,000 บาท 3,000 บาทใช้ได้แล้วครับ อย่าเวอร์ฮะ อย่าเวอร์ ไอ้ 75,000 นี่เวอร์ บ้าหรือเปล่าครับ 75,000 มันจะเกินไปไหม ผัดไปเดินคลองถมฮะ ข้าราชการประจำที่เป็นข้าราชการอยู่เลขา พวกเลขาพวกนี้เขาไม่ใช่นักการเมืองนะแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาเขาผ่านงบคือเขาตั้งเรื่องจากฝ่ายสภาฝ่ายสภาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำก็ตั้งเรื่องขึ้นมาเพราะมันนี่มันไม่ใช่งานนี่ไม่ใช่งานบริหารของพวกแบบบรรดาบริหารทางการเมืองการประชุมใช่ไหมครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของพวกฝ่ายข้าราชการประจำก็ทำกัน แต่ว่าไอ้แน่นอนก็ต้อง มีระดับฝ่ายการเมืองไปเป็นบอร์ดนะครับดูแลผมว่าท่านประธานเนี่ย ประธานรัฐสภาซึ่งเป็นสสเนี่ยนะครับ ต้องไปจี้เรื่องนี้นะครับ เอาขึ้นสอบขึ้นมาให้ได้เรื่องนี้ควรจะสอบฮะ พวกเราเสื้อแดงก็อย่านิ่งเฉยนะครับทำเป็นแบบแม้นี่ฝ่ายรัฐบาลอย่างงุ้นอย่างนี้ก็เลยเงียบหุบปากอะไรอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ นั่นไม่ใช่การเมืองในระบบประชาธิปไตยนะครับ ดูแลกันพวกกันเนี่ยพวกทำผิดแล้วไปอย่างเงี้ยไม่ได้ฮะ เราต้องตรวจสอบฮะไม่อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วดูว่าคนก็ตีรวมเขาบอกนี่ไงโอ้โหนี่ขนาดนาฬิกานี่ยังเอาขนาดนี้และไอโครงการ2 ล้านล้านจะเอาขนาดไหนนี่มันพวกเขาพูดกันขนาดนี้นะฮะใน Facebook ในอะไรผมอ่านเจอนะมันทำให้แย่นะครับ เอาละครับเรื่องสุดท้ายครับขออนุญาตนะครับโฆษณานิดนึง ทางมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเขากำลังระดมนะทำกิจกรรมระดมเสื้อผ้ามือสองครั้งใหญ่ นะครับท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้เขาใช้ชื่อกิจกรรมว่าแฟชั่นสัญจรครับแนวความคิดของโครงการนี้ก็คือว่าเขาจะนำเสื้อผ้าที่มีผู้บริจาคมาเนี่ยส่งไปตามสถาน พักพิงของหน่วยงานต่างๆที่มีพวกบ้านพักไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชราก็ดีหรือบรรดาบ้านพักเด็กเยาวชนผู้หญิงอะไรทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนับร้อยแห่งเนี่ยเขาจะเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปมอบให้รวมถึงบรรดาสถานที่ที่เนื่องจากทางมูลนิธิกระจกเงาก็ทำโครงการผู้ป่วยข้างถนนใช่ไหมครับก็มีเรื่องคนเล่ร่อนเรื่องอะไรก็จะได้มีโอกาสเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับเป็นการระดมครั้งใหญ่นะครับระดมเป็นนับหมื่นตัวนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับถ้าท่านใดสามารถเอามาบริจาคได้ที่มูลนิธิกระจกเงาอยู่ที่ซอยวิภาวดี 62 ครับเข้ามาประมาณ200 เมตรเจอแยกแรกเลี้ยวขวาถึงเลยครับอีก200 เมตร นะครับวิภาวดี 62 ใกล้ๆกับ สโมสรตำรวจนะครับหรือไม่งั้นจะสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็หรือมีบริษัทมีเพื่อนๆรวบรวมเสื้อผ้าเยอะมากขนมาไม่ไหวนะครับเอามาบริจาคด้วยตัวเองไม่ได้โทรศัพท์มานะครับแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิเนี่ยเอารถไปรับก็ได้เขาก็จะมีรถกระบะนะครับไปรับของบริจาคถึงบ้านท่านแล้วนอกจากเสื้อผ้าก็ยังบริจาคสิ่งของต่างๆที่ท่านเหลือใช้แล้วที่บ้านได้จดเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่รายการด้วยนะครับทีมงานช่วยขึ้นให้ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ของมูลนิธิกระจกเงานะครับ 02 973 2236 02 973 2236 ถึง 7 ครับ นะครับท่านสืบค้นได้ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ฮะที่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ก็ส่งมาหรือท่านใดจำเบอร์ไม่ได้มาถามผมทางไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับมีส่วนร่วมนะครับช่วยการมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อสังคม นะครับแล้วก็สนับสนุนงานของมูลนิธิกระจกเงา นะครับก็พรรคพวกกันทั้งนั้นแหละฮะที่ช่วยงานกันอยู่ ขอบคุณครับที่ติดตามรายการประชาชน 3.0 นะครับผมสมบัติบุญงามนงบก.จุดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ